เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันใน Game Grand Piece Online เช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการลงดันด้วยผลไฟนั่นเองนะครับ ผลไฟเนี่ยเป็นผลที่อัปเดต สี่จุดห้า เนี่ยคือเก่งที่สุดแล้วนะในการลงดันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าลงยังไงเนาะบอกเลยว่าง่ายมากนะครับใน wave ที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับง่ายๆมากมอนไม่ค่อยเยอะเนาะก็เริ่มมาให้เรากดเอโปะสามครั้งขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วกด skill Flame Flight เนาะจะเป็นท่าบินนะครับพอรวมตรงงานเสร็จเราก็ใช้ skill ท่าฮิเคนนะครับหรือ skill Z นั่นเองส่วนมอนที่อยู่ระยะไกลเนี่ยให้เราใช้ skill E เนาะหรือว่าหิ่งห้อยไฟฟลายนั่นเองเล็งไปที่มอนที่เราจะโจมตีนะครับกด skill E ไปปุ๊บหิ่งห้อยเนี่ยมันก็จะบินไประเบิดใส่นะครับก็ wave หนึ่งถึงสี่ไม่มีอะไรมากมอนไม่ค่อยเยอะเนาะเดี๋ยวเราไปเจอที่ wave บอสแรกนะครับก็คือ wave ห้านั่นเองนะครับ เริ่มมาใน wave ที่ห้านะครับพอตัวเรารีไปอยู่จุดแรกแล้วเนี่ยให้เรากด ulti ตรงนั้นเลยนะเออกด ulti รอนะครับจนกว่ามันจะเขียนด้านบนว่า new wave starting ให้เราปล่อย ulti ไปเลยเนาะถ้าเกิดเรารอตัวมันออกมามันจะกระเด็นได้นะครับพอออกมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นแสงนะให้เรากด skill Flame Pillar เลยนะครับหรือ skill X เนาะถ้าไม่ใช่แสงเนี่ยแนะนำให้วิ่งไปตั้งหลักตรงอื่นก่อนก็ได้นะครับสาเหตุที่ต้องเป็นแสงแล้วเรากด X เนี่ยเพราะว่าแสงเนี่ยมันจะใช้ skill Mirror Kick ก่อนเนาะแล้วพอเรากด X ปุ๊บมันก็จะอยู่ที่เดิมไงเราจะโดน skill ทั้ง ulti ทั้ง Flame Pillar นะครับชุดเดียวตายเลยครับผมโคตรง่ายต่อมานะครับใน wave ที่หกถึงเก้าเหมือนเดิมครับผมทำเหมือนที่ wave หนึ่งถึงสี่เลยมอนไม่เยอะมากนะครับใช้ skill Fire Fly ในการฆ่าพวกตีระยะไกลนะครับแล้วก็ที่เหลือรอมอนรวมตรงกลางแล้วก็ใช้ฮีเคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีใน wave ที่สิบหรือบอสตัวที่สองกันเลยนะครับผม ต่อมานะครับใน wave ที่สิบก็คือบอสตัวที่สองนั่นเองทำเหมือนเดิมเลยครับผมชาร์จ ulti รอนะครับแล้วพอ new wave starting เนี่ยเราก็ปล่อยไปเลยเนาะในครั้งนี้เนี่ยก็คือมันไม่ใช่แสงนะครับสังเกตไหมผมกด skill Flame Pillar มันไม่โดนนะครับเพราะว่าโดน ulti เราไปแล้วแล้วมันก็จะกระเด็นออกไปด้านนอกเนาะครั้งนี้ผมก็เลยพยายามถอยไปก่อนนะถอยไปก่อนแล้วก็ทยอย skill ใส่นะครับอย่าลืมที่จะหลบ skill มันด้วยนะบอกเลยว่า skill มันก็แรงใช้ได้นะครับผมอย่าให้มันโดนบ่อยๆแล้วกันส่วนอาวุธระยะใกล้เนี่ยอะไรก็ได้ครับผมที่มันตีกว้างๆก็ดีนะจะได้ตีไกลๆสู้กับหมัดได้นะครับผมอันนี้ผมใช้ Elo Hammer เพราะว่ามันมี skill จับด้วยนะ โอเค ต่อไปนะครับผมใน wave ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะๆ ก็คือกระโดดสามครั้งครับผม บิน แล้วก็รอมอนมาใช้ฮิเคน ส่วนระยะไกลก็ใช้ไฟฟลายเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยเคลียร์ wave ง่ายมากนะครับผม ไม่ต้องดู stamina ก็ได้ คือไฟมันไม่ได้ใช้ mana เยอะขนาดนั้นเนาะ ก็ทำไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอน wave ที่ สิบห้า บอสตัวที่สามกันเลยนะครับผม